ตาเอาได้เลยค่ะ
อย่ามาถึงทางแถวนี้เด้อ ถึงแล้ว ไปไหนอ่ะ
บุรีครับ
จะรีแล้วนะ จะรีแล้วนะ เดินออกนะ
เสื้อยืดหญิงแฟชั่นค่ะ ตัวนี้ราคา 2,900 บาท ราคาย่อมเยามาอีกแล้ว แวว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 
จำมา
ป้ายนิ้วมือ เย่ <laughs>
ได้อะไรบ้างมา
เอา
อุ๊ย เห็นไหม ดูเลย ดูความใหม่
เลยนะดูเลยไปเลย
ดูความใหม่ของนาง นี่ เสื้อยืดแฟชั่นหญิง 2,900 บาท ว้า
ไอ้ยะ
งานนี้ขายดีมาก
ราคาถูกฮะ
ราคาถูก
2,900 บาท
คุณภาพด
เบาๆสีบายกระเป๋าครับ
ใช่ ราคาสบายกระเป๋ามากๆ
สภาพใหม่นะฮะ จัดเลยรออะไรกัน
ไม่
จัดไป
คละไซส์นะคะตัวนี้ อยากให้ดูความใหม่มากๆ
เอามาแล้วอะไร
ไหน
คอยาว
อุ้ย
คอยาว
คอยาวเลยอะ
ยีราฟคอยาว
ยีราฟยีราฟ
ขอดูมัดย้อมหน่อย เอ้ย ไอ้ยะ
มีไม่ยอมกับเขาซะด้วย
นี่สีพาสเทลมากๆ ตัวนี้งานใหม่เลยนะคะพี่เขาเรียกว่าอะไร
นี่สีลงอีกแล้วสีลงอีกแล้ว
สภาพใหม่ สภาพใหม่เลย เดี๋ยว น้องเอียงกล้องให้ อยากจะซูมให้เห็น กลัวลูกค้าเห็นไม่ชัด พี่ตาเรียงสูงได้เลยนะคะ
เอามาเลย
เพราะว่ากล้องเราสูงมาก
หลายดอก
นี่ ผ้าใหม่เก็บ
เอา มาได้ไงเนี่ย มาบังกล้องเนี่ย
หล่นเนาะ
เยอะมาก
เยอะมาก ประมาณ300ตัวได้
8 ชั่วโมงผ่านไป
เอาอะไรเอ่ยดูดิ
8 ชั่วโมงผ่านไปยังไม่หมดเลย
เฮ้ย สวยนะเมื่อกี้
พระเจ้าจอจะสวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
ขอถ่ายนิดนึง
นี่ได้
อันนี้รีดเพชรตัวนี้สวยมาก สภาพใหม่กริบเลยแหม อยากให้ดูเข้าไปทะลุถึงกล้องจัง
เอา
แบรนด์เบิร์นไม่เปิดนะคะ ขออนุญาตให้ดูสภาพ
ว่ามันเยอะมา
กับ
ก
หยิบให้ดูสักตัวได้ไหม
ไปเลยไปเลย
ให้ดูแบบว่าคือผ้าเขาใหม่นะคะ ผ้าใหม่ อันนี้งานเบอร์1เลย ป้ายนิ้วมือ แจ้งป้ายได้เลย ตอนนี้มี2ป้ายนะคะ ที่ร้านมี2ป้าย มีป้ายหัวนกกับป้ายนิ้วมือนะคะ
นี่ดูสวย
เป็นเสื้อยืดแฟชั่น
นี่
ตัวนี้ข้างหน้าข้างหลังเป็น C2 ลูกไม้
C2
ฟ้า คือผ้าเขาไม่มีขุยนะไม่ได้ขึ้นขุยแต่ผ้ายังใหม่อยู่เลยนะคะพี่ เนื้อเสื้อยืดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะเนื้อเสื้อยืดเนาะไม่มีขุยเนาะอย่างเงี้ยค่ะงานผ้าไหม
เนื้อแบบเป็นเด็ก
อ้าว
เนื้อแบบยืดแบบทันทีค่ะ
ผ้ายังใหม่อยู่เลยกลิ่นหอมละมุน
เนี่ย ไนเก๋
ไหนขีไหนขีแน่ป้ายไนกี้ก็มี นี่โปโลนี่เห็นนะออกมาเลยนะคะ เนี่ยแบรนด์ออกมาเลยไม่ได้ตั้งใจดูนะบังเอิญเห็นม้ามันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะแบรนด์ไปลุ้นในกระสอบเอานะคะมีอยู่แล้วแน่นอนนะคะตัวนี้งานคละไซส์กระสอบเบอร์หนึ่งตัวนี้ pink นี่ pink นี่ป้าย pink เห็นไหมคะป้าย pink เลย อุ้ยตายแล้วแบตจะหมด
หมานี่เขาเรียกว่าพิงเหรอพี่
ไม่ใช่เขาเขียนว่าแบรนด์ pink
มันพวกเป็นรูปแบบคล้ายหมา
เป็นลูกหมาตัวนึง
มันอะไรก็ dog dog อะไร
ด็อกเกอร์
dog อะไร
บิ๊กด็อก เด็ก
big dog big dog
บิ๊กด็อก พูดไปว่าเดี๋ยวลูกค้าก็เข้าใจผิด
ไม่ด่าพี่ จากกูโอ้ยสวยเนี่ยมีปลาย
ป้ายหัวไหล่นะ
เนี่ย
ก็หน้าอก
เนี่ยเกิดพูดอย่างนั้นเลย นี่สวยนะอุ้ยอะไรอ่ะตรงนี้ดูดินี่
แบตจะหมดอ่ะ
นะ
อะไรอ่ะ
ดิดาสอาดิดาส
อาดิดา
อาดิดาสตัวนี้อาดิดาสเฮ้ยเสื้อยืดแบรนด์กีฬาเยอะอยู่
โอ้หนังวี
ใช่ปะ
H&M
ขอตัวครับถามหน่อย
มั่นใจในตอบ
ร้อน
มีสายชาร์จ iPhone แล้วเจมีสายชาร์จ
ตายจบ
iPhone ปะ
เฮ้ยตัวไหนอะไรตัวมาป่ะ ไม่ได้เอามา
แล้วมันมีหัวป่ะล่ะเอาสายพี่ไป
ไม่ได้ต้องใช้สายชาร์จ iPhone สภาพใหม่กริบ
อะไรมาอะไรมา
คละไซส์ค่ะพี่
อะไรมาอะไรมา
เดทมงกุฎไม่มีแล้วค่ะพี่นิดหมดแล้วเรียบร้อยค่ะ
บิกกี้เมาส์บิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ป้ายดิสนีย์
แดดไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อบิกกี้เมาส์นะฮะ
ค่าส่งปกติค่าส่งประมาณ200ลูกรีวิวน้องส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะคะแล้วก็ซื้อ 2ลด500เหมือนเดิมซื้อหลายลูกมีราคาส่งให้นะคะทีนี้ไม่ต้องกลัวเลย
สองลูกก็ลด จ้าเหมือนเดิม เหมือนเดิมเดิมโปรเดิม
นี่สภาพ ใหม่สุด
เอ้าผีส้วมมาแล้ว
ผีเสื้อไม่ใช่ผีส้วม
เออเราก็ว่าผีส้วมนะ
เดี๋ยวพอดีอะตำรวจมา <laughs> ขอดูใบสีชมพูหน่อยค่ะ
เอ้าฟีฟอย
เฮ้ยน่ารัก พิงฟอยอะไร
ไป
นี่แขนระบายตัวนี้งานคละไซส์ค่ะพี่คละไซส์
ป้าเชื่อป้า
เล็กใหญ่อยู่ด้วยกันเด้อ
มิโกมิโกมิโก
นี่งานใหม่มาก
เอาเสื้อฮาวายนะฮะ
เออสวย
อะไรไม่สวยมาก
เอาไปใส่ได้ปะ
ดิกกี้ค่ะตัวนี้
แอบเห็นป้ายแน่นอนเลย เนี่ยป้ายดิกกี้โอ้ยหิวจังเลยเนี่ย
แน่นอน
นี่
ปักแตงโม
นี่ขนาดแบบไม่ตั้งใจดูนะเอาวางไปโลด
มันต่าง
วางอย่างรวดเร็วแบตจะหมดแล้ว
ก็แตงพาด
เฮ้ยเบนจะหมดแล้ว
ลืมเอาที่ชาร์จมาด้วย
นี่โอ้โห
นี่มัดย้อมสวยมาก
อะไรอ่ะเรือที่ช้ามาเนี่ยนะ
อุ้ยตัวนี้ก็มัดย้อม
ไม่ไหวเลยแกเนี่ยนะ
อยากจะรีนะ เตรียมของเนาะ
ตัวนี้งานปักเสื้อยืดโอ้ย
อยากจะรีเตรียมของเนาะ
นี่ดิสวยจังเลย
นี่อะไรเอ่ยมาแล้ว
สวยจัง
อันนี้ล่ะเทพี
งาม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 
เฮ้ยงานหลายดิ
งาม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 โอเคไม่เอากระสอบนี้นี่พลาดมาก
เอาเดี๋ยวเอาเองเด้อ
ได้ดูด้วยทุกตัวสะอาดมากเลยค่ะลูกค้า
นี่กับข้าวใหม่สุดยอดครับพี่จัดเลยรออะไรกัน
นี่ไม่เจอตัวเลอะเลยนะ
จัดไปจัดไป
เออตัวนี้น่ารักจำเอวต้องทำเสียงสองเลยนะเวลาน่ารักอะ น่ารัก
จัดไปจัดไป
เขาบอกเขารีบเบจะหมดแล้วเราก็ต้องรีบวางแล้ว
เออ รีบวางรีบวางแบบสวยๆด้วยนะ แต่จะหมดจริงๆ
ไปหัน
เอาหันซ้ายหันขวาแล้วเนี่ย
นี่เออสวยอ่ะ
เอ๊ะสวยมาก
ค่อยๆดูไปนะโชว์ทุกตัวเออเมื่อกี้สวยมากเลยไล่โทน
โอ้ถ้าพี่ไม่เอาไม่รู้จะว่าไงแล้วอะครับ
นี่เอ
นี่ขายโล่เลย
อสวยสวยสวยเฮ้ยงานดีมากเลยตัวนี้
อย่างนี้จ้า
กิบเลยนี่ผ้าใหม่ผ้าใหม่
นี่ไม่
นี่
นี่
คอป นี่
นี่ไม่ก็ให้ดู
นี่ สกรีนยังแน่นๆเต็มๆอยู่เลยค่ะ
ขาว
ไนเก๋
ไนกี้อีกแล้วอ้าวยืดแบรนด์กีฬาออกเยอะอยู่นะพี่
ชั่วไม่กี้ นี่ล็อกอก
อันนี้โชว์นมเหรอ
อันนี้ขนมชั้นจ้ะ
ใช่ครับ ตัวล็อกอกครับ
อันนี้ด้วย Hollister เออเห็นไหม
นี่
เอาเฉพาะแบรนด์ที่มันโผล่มาแค่นี้ก็ขาดแบรนด์ไปเยอะแล้ว นี่ที่ขนาดยังไม่ได้ดูแบรนด์นี่ไนกี้
ไนกี้ ที่ว่าปากเป็ด
นี่คือแบบ ไม่ได้แงะแบรนด์ดูเลยนะพี่
บิ๊กโลโก้ดู
เอาแค่แบบเห็นก็พอ
บิ๊กโลโก้เนี่ย
จากเบลอเทอร์
มาตัวนี้เป็นไง
สวยมากงานสะอาดใหม่กริบ
สวยงามอยู่ครับ ใช่แล้วครับ
ใครเล่นเสื้อยืดนะคะเอาตัวขายง่ายๆไปตัวนี้
มา
ต้นทุนต่ำตกตัว 7-8 บาทเองนะคะประมาณ 300ตัวกระสอบหนึ่ง280อ่ะตีแค่นี้ก็ได้มอซิโม่ค่ะตัวนี้
เอามา มา
ถูกตัวเท่าไหร่8 บาทเหรอ
ใช
ไม่ขาย10
่
บาทก็พอแล้ว
เฮ้ย
ได้กำไรแล้ว
เขาโปรตัวนี้สวย เอาดูดิอะไรอะอะไร
ตี พูม่าตีให้ตัว10 บาทพอ
ขาย15 บาทก็ได้ 5 บาทแล้ว
8 บาท 9 บาทก็ได้จำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักผ้าด้วยนะคะ
เอ้า สีบาท
เฮ้ยทำไมแบรนด์กีฬาออกเยอะตัวนี้คอทิ้งคอถ่วงสีเขียวเปปเปอร์มินต์ ได้เลยพี่รีวิวรับพี่แก้วใจรับรีวิวพี่รีวิวรับแก้วใจ
พี่รีวิวนะครับ
<laughs> พี่แก้วใจรับรีวิว
พี่รีวิว
อยากขายจัดนะคะอยากขายจัด
เห็นไหม รีบจัด
ชุดนี้อยากขาย
อยากขาย
แน่นอนเลยว่าพี่จะต้องไม่ผิดหวังกับงานของหนูแน่นอนงานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
นี่
ใครเกิดสมัยยุค 90 นะต้องได้ยินคำนี้บ่อยๆมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
นี่ดู
เกิดไม่ทัน เอ้ยเขาเลยรู้เลยว่าเราอายุเท่าไหร่ป๋า
นี่
นี่แฟชั่นแล้วช่วงนี้เป็นไอ้ตัวเนี้ยแฟชั่นกำลังมาเทรนนี้เลยกระดุมข้าง แคสตัวนี้
เอา
กิ๊บเก๋คอไม่ยืดไม่ยกไม่ยุยขอดูหน่อย
ดิกกี้
ยูเดน
ดูดิแต่ว่าดิกกี้เมา
มิกกี้ค่ะคอเต่งตึงอยู่เลยนะคะคอยังเต่งตึงพี่ตาเรียงสูงได้เลยนะคะกล้องสูง
นี่ อืม
อุ้ยสีเขียวแสบตานีออนมากๆทำไมสะอาดอย่างเงี้ย ผ้ามือหนึ่งมาเนี่ย
เสื้อยืด
นึกว่าผ้ามือหนึ่งตา
เอา
เอ้ย
ซื้อมานะตัวนี้
สบายไม่
อะไรป้ายอะไร
โอ้ไม่
ป้ายมาเวลด้วยถึงว่านี่
มา
ตัวนี้ป้ายมาเวลด้วยนะคะพี่
เวลมาเวล
เนี่ย แอบเห็นนะและที่ยังไม่ได้เห็นไม่มีแบรนด์ที่ยังแอบอยู่นะพี่เยอะมาก
ลัคกี้เกิร์ล
นี่เอาเฉพาะแค่แบบ เอาแบบเหลือบๆเห็นนะเอ้ยตัวนี้วินเทจ
อะไรอะอะไรอะ ดีสาวคนนี้
โอ้เปิดไหลเปิดไหลโอ
นี่
ตัวไหนรู้
นาวี
โอเดวี่เปิดไหล่เซ็กซี่เซ็กซี่เบาๆกิบๆได้เลยพี่แก้วใจเดี๋ยวสักครู่ขออนุญาตรีวิวเปิดให้หมดก่อนเด้อขออนุญาตโชว์ท่านอื่นด้วย
นี่อะไรอะแดงอะไรไม่รู้
ดูสภาพก็พอ
เดิน
กิบเก๋บูเลกาคือชั่วโมงนี้นะ
ใหม่จ้ะค่ะใหม่ แก๊ปด้วยแก๊ปแก๊ปแก๊ป
น้องไม่แบบไม่แงะไม่แยกแบรนด์ไม่เอาแบรนด์โชว์นะดูสภาพแค่นี้ก็คุ้มแล้วเนี่ยแอบเห็นอีกละ ตัวไหนคอกว้างแอบเห็นแบรนด์จะโชว์ให้ดูแต่ไม่แงะแบรนด์นะคะดูสภาพก็พอ ใหม่ไม่ใหม่ดูผ้าดูสกรีนรู้เลยนะคะ กิบกิบ
เอ้า
ตีเป็นตัวเลขกลมๆ8 บาท9 บาท10 บาทคุ้มมากๆกับสภาพแบบนี้พี่ไปขาย20 บาท25 บาท3 ตัว4 ตัว100คุ้มมากค่ะเอาขายไวๆเลย ซื้อ2นะลดอีก500ซื้อเยอะลดอีก
จะ5 ลูกได้5 ลูกเหรอ
นี่นี่นี่
under ชั่วโมงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะคะพี่เอาตัวนี้ไปขายคุ้ม
อันนี้คออะไรวะเนี่ย
เขาทวงเขาทวง
คอตัวใช่ไหม
คอถ่วงอย่างนั้นแหละเป็นแบบอย่างนี้
โอ้โห เอวเปรี้ยวมากเลย
โอ้ยพี่เห็นในตัวหนึ่งเน่
ให้รู้ว่าหุ่นดี
เห็นตัวดีโอดีอ่ะ
เอ้ยตัวนี้สวย
นี่ เป็นไงโอ้โห
วินเท จตัวนี้วินเทจ เขียนว่าอะไรวะ
นี่อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
วินเทจวินเทจ
อ่านนี้
ภาษาคำ
ตัวถืออย่างนั้นจริงๆ
นี่ข้างหน้าข้างหลังโอ้นี่ก็รีบเกิน
เอา
หน้าหลัง
กลับไป
เอาตัวขึ้นแล้วหัวลงแล้วเว้ย
รีบจริง
นี่จัดประหลัดบอก
ดีใจขอบคุณค่ะพี่แก้วใจตามหาอยู่หรอ
เอ้า
เขาเรียกว่าเราดวงสมพงษ์กัน
สวยสวย นี่สวยจริงๆนะไม่ได้โกหกนะเนี่ยผ้านุ่มมาก
เรา ดวงสมพงษ์กัน
พามาก
ของดีย่อมคู่กับคนดีๆนะคะขอบคุณพี่แก้วใจด้วยเช่นกัน
หรือว่าป้าเจ็ดน้ำมากเลย
กางเกงญี่ปุ่นหมดแล้วค่ะพี่อีกประมาณ2 วันเข้า
เอา
กางเกงญี่ปุ่นจะเข้า
เอารี
ถ้าอันนี้รีวาย ป้ายรีวายเลยนะคะ XL ตัวนี้ กางเกงญี่ปุ่นขอเวลาอีก2 วันเข้านะคะพี่มีตัวคล้ายกันตัวนี้ก็จะเป็นกางเกงโพลีคล้ายๆกันเนื้อผ้าคล้ายๆกัน 3,500 ลองไล่ดูกางเกงโพลีก่อนได้
นี่ใหม่ โคตรใหม่อ่ะ
คล้ายๆกับตัวญี่ปุ่นเลยนะคะ
กระสอบ
โอ๊ยทำไมมันใหม่จังวะ
เนี่ยเด็ดเนี่ยโอ้โห
ผ้าดีมากผ้าดีมาก
ดีจัดประหลาดบอก
รับรองพี่จะไม่ผิดหวังกับร้านหนูเด็ดขาด โอ้ยสีดีว่ะเฮ้ยพี่ตาดีมากเลย
โคตร
นี่ crop ก็ไม่
เนี่ยโอ้โห
crop เนาะ สั้นๆอะไรแบรนด์เหรอ
ดูดิ สวยอ่ะ
นี่แขนต่อโหดูดิ
สวยว่ะ สวยว่าเอาไป
ทำไมผ้ามันนิ่มจังอะ
เอ๊ะนี่เป็นไง
ผ้านิ่มเลย
ผ้านิ่มเนาะ
มังกร
ของใหม่ผ้าแม่งแบบมันมือมากเลย
ไปสบาย
ใส่สบายสบายถูกใจก็เอฟกันไป
พูดดีก็แจกฟรีอีกเลย
ใช่ป่ะ
หน้าที่เขารู้กันหมดแล้ว
ช่วงนี้ครับ
พูดดีก็แจกฟรีนะ
ลูกค้ามาชมหลังไมค์เรื่อยเลยรอแจก
รอแจก
<laughs> รู้ไต่หมดเลยว่าร้านนี้บ้ายออ่ะ จริงอ่ะ
ยอเข้าไปยอเข้าไปลูกค้า
เดี๋ยวรอวันหวยออกมีแจกกันใหม่นะคะ รอวันหวยออกสำหรับลูกค้าโกดังบางแวกรอไว้เลย
ถูกรางวัลที่หนึ่งว่าไงฮะ
นี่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 
มีเลยมีรางวัลแจก2 รางวัล3 รางวัลแน่นอน
อะไรโอ้
พิมพ์กันมา ป้ายดิสนีย์ด้วย นี่ป้ายดิสนีย์ด้วยนะคะ ป้ายดิสนีย์ด้วย
เป็นไทยปีศาจ
นี่อะไรแอบเห็นนี่ มอสซิโม นี่ รีพับลิก
เอาไนกี้มา
ผ้าใหม่มากนี่อะไรไนกี้อีกแล้วเหรอใช่ป่ะ
ไนกี้ ใช่ดิครับ
หัววะเอ้ยไนกี้จริงด้วยเสื้อยืดแบรนด์กีฬาเยอะมากแล้วพี่ขอยบอกคือสกรีนยังเต็มอยู่เลยนะคะไม่ใช่แบบสกรีนแตกสกรีนหายนะ
นี่เดี๋ยวพี่เข้าไปที่ไหน
พี่ก้า
เอา ว่าของ
DKNY นี่จ้า DKNY เด้อ
สามลูกโอ้ยอ้าว
DKNY
อ้าว
พิง
ใช่ป่ะ
พิง เฮ้ย
ทิ้งนะไม่ใช่ทิ้งนะ
พิงสกรีนยังเต็มอยู่เลย
โอนาวี
โอนาวี เอ้าป้าย มาเวลเฮ้ยทำไมแบรนด์เยอะอ่ะ นี่ดูดิ ของดีจังเลยอ่ะ นี่ ตัวนี้หายไปนาน
ตัวอะไรวะเรียกตัวอะไรนะ
สมัยก่อน20 ปีแล้วดังมาก นี่อะไรเนี่ย อ่านอะไรวะโอ้ยไม่รู้ลูกค้าขาอ่านไม่ออก
ไม่บอกว่าไม่ต้องอ่านค่ะ ไป ก็อ่านเองนะคะ
ป้ายมาเวลอีกแล้วไซส์ L คุณลูกค้าขา นี่มันเป็นแบบนี้นะ แชท โคตรใหม่อ่ะจริง แอนเทเลอร์นี่สีชมพูโปโล
เอา
รีดเพชรใหม่แล้ว American Eagle นะก็มีอาดิดาสสีชมพูอมีออนด้วย
นี่ อาดิดาส
งานปักค่ะมีลูกค้าถามหาอยู่เสื้อยืดงานปักแบบนี้นะ พาสเทล
อ่า
นี่โอนาบี้
เอามีภู
แก๊ป
แพนด้าแพนด้าแพนด้า
คูบ้าอะไรแพนด้า
หลังเข้าหลังหน่อยเข้าหลังหน่อย
คุ้มมาก ขายกระสอบ 3,900 ค่ะพี่เอ้ยไม่ใช่ 2,900 บาทเห็นไหมพี่มิโกะคะ 2,900 บาทค่ะพี่ 2,900 บาทเท่านั้นนะคะซื้อ2ลด500ด้วยลูกรีวิวมีคนรับเรียบร้อยแล้วลูกรีวิวน้องส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ
ลูกใหม่ดีนะไปเดียวกันนะ
งานกระสอบลูกใหม่มีใคร F วันนี้โอนวันนี้
ไปเดียวกันนะ
F ในรีวิวน้องส่งฟรีให้ทุกคนโปโล Ralph Lauren โปโล Ralph Lauren น่ะเห็นไหม นี่ขนาดดูแบรนด์แบบผ่านๆนะพี่แบรนด์ผ่านๆเท่านั้นนะ
ทันตาว่าไงฮะ
นี่ขนาดแบบไม่ได้ตั้งใจเด้อ
ของก็ดีเนาะ
ของเขาดีเนอะไม่อยากจะอวด
วิ่งมาทั่วลูกตาเลยเนาะ
ไม่อยากจะอวด
เนอะเนอะทำไมต้องเนอะเนอะด้วยอ่ะ
เนาะ อยู่ดีก็วิ่งมาเตะตาเลย
เนอะ
ของก็ดีนะ
คละไซส์มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะจ๊ะ จะส่งพรุ่งนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าปกติส่งทุกวันอยู่แล้วเด้อยกเว้นวันอาทิตย์ขนส่งหยุดนะคะ ตัดยอดทุกวันเลย นี่ตัวนี้สวยมากสกรีนสวยมาก A to Z ว่ะ ว่าสั้น
ก็สร้างอีหยังวะ
ว่าสั้นช่วงนี้กำลังอินเทนะ ว่าสั้น
ก็สร้างอีหยังวะ
กูก็บอกที่ไม่สั้น <laughs> ปุ๊กรีบตอบเลย
ว่าสั้นนะไม่สั้นนะเจ้า
ไม่สั้น
ผมไม่สั้นนะผมยาวนะ
น่าเห็นไหมบอก
นี เดคูล่า
วินเทจไว้สวยสกรีนเต็ม
เออสวยอะวินเทจ
เดคูล่าเดคูล่า
แปลว่าอะไร
ไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่เดคูล่ามันเป็นอะไรวะ
พีดีไง
ไม่ใช่ผีอีกมันเป็นยากุซ่า
ใช่เหรอแล้วทำไมไม่เห็นนักข่าว
โอ้อากาศเนาะ
ไม่รู้
พูดออกอากาศ
ไม่รู้ก็พูดไปอยู่นะ
เออ เห็นปาก
นั่นน่ะดิโอ้ย
บิ๊กโลโก้ที่ไหนได้โอ้หน้าแตก
เพราะว่าเนี่ย
เออ แก
แต่หน้าเลยอ่ะ ลูกค้าแต่หน้าเลยโอ้ย
ที่ไหนได้มันเหมือนมาก
สวยใช่ไหม ประมาณนะคะพี่ ประมาณ280 300 ตัวมีนะคะนี่
นี่อะไร
US นี่อะไรอ่ะแอบเห็น Under the Mall นี่ Under
เดอะมอล
เฮ้ยเรามองว่าอยู่บ้าน
เดี๋ยวไม่ใช่
ไปขายเดอะมอลเหรอ
เราไหม
มอ Under the Mall ไม่ใช่นะ
อยู่บ้านเราเนี่ยเรามอง
ไม่ใช่เดอะมอลนะ
มันเป็นมุก
อ
คือพี่นึกคือแบรนด์
อันเดอร์บางแวกนะ
ออกเยอะมากนี่ขนาดเราไม่ได้แงะแบรนด์ให้ดูนะพี่เอาแบรนด์ที่แบบว่า
ก็เราอยู่บางแวกเนาะ
เอออันเดอร์บางแวกนะไม่ใช่เดอะมอล
บังเอิญเห็นน่ะ สวยนะพี่แก้วใจยินดีกับพี่ด้วยหนูก็เพิ่งเคยเปิดนะเอาจริงๆเคยเห็นแต่ลูกค้าเปิด ปกติขายหน้าร้านนะคะไม่เคยได้เปิดวันนี้เปิดรีวิวให้ดูสักหน่อยโอ้ยไม่คิดว่าจะสวยงามขนาดนี้เนาะอุ้ยตายไม่งั้นโชว์ตั้งนานแล้ว
รู้งี้เอฟเองนะ
ลูกนี้เอฟไปใส่กระสอบหนึ่งแล้วเนี่ย
เออแบ่งกันไป
เฮ้ย
แบรนด์เพียบเลยอ่ะ
ของผมก็มีอยู่ไม่เป็นไร ก็ไปเรียกได้
กระสอบไหนตัดเลย ถูกใจ
เราจะถูกใจกันสมัยก็ตาเลยห้องผมก็มีอยู่
เออ ลูกน้องก็ได้พลอยไปด้วย
เอากันอย่างนี้เลยนะ
เออลูกน้องก็ได้พลอยไปด้วย
ลูกเราจะได้ไล่มาไล่ไปด้วย
อุ้ยนี่นีออนมาอีกแล้ว
เอามาแล้วนี่อะไรดู
เจอเลอะมั้งไหมวะเนี่ย
ไอเมีย
สวยอะไรนี้ไม่ยอม
มันต้องมีเลอะแต่ว่าเราไม่เห็นนะเนี่ยแต่ว่าไม่เห็นเลยนะลูกค้า
มันไม่เห็นก็ไม่ต้องให้เห็นหรอกจ้าลูกค้าก็ไม่ชอบเห็นอยู่แล้วเลย
นี่เข้าบ้านใส่สบายนะ
มันก็มีบ้างนะแต่คืองานตัวนี้คือ มันใหม่จริงๆอ่ะพี่ไม่รู้จะพูดภาษาอะไรมันใหม่จริงอ่ะ
ไหนปังกะละมังตั้งเดนั่น
พูดภาษาอังกฤษปะ
นี่ไล่โทนนะคะไล่โทน
ทำไมต้องไล่โทนด้วย
สีเฟดไง
นี่ดู
อะไรอ่ะ
ดูดู
โปโล
โอ้บิลโลเกอร์
โปโลโปโลเลย
เออใครไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
โปโลงานปักด้วยนะคะพี่โปโลที่เป็นงานปักไม่ใช่งานสกรีนเด้อ ตกไปตัวนึง
มา สวยงาม
อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจดูแบรนด์นะ ถ้าตั้งใจดูจะขนาดไหนก็ไม่รู้
งานนี้ก็ไม่ต้องเสร็จอ่ะ <laughs> จ้องทั้งวัน
พอดีว่าแบตจะหมดเลยรีบกลางนะ แต่ว่าจะกางให้เห็นทุกตัว
นี่อะไรเนี่ย
อะไรประมาณนั้นเลย
ดอกไม้ไง เนี่ยมอชิโมแอบเห็นแบรนด์
มัชิโม
เพลงอะไรวะจักริน
จะกินจ่าจะกินจ่า
เชิญเลยค่ะพี่ทางนี้เลยทางนี้เลยโอเค
Girl.
มา กจริงๆพี่กัญญารัตน์เอาไปเลยกระสอบนี้ ใครโอนวันนี้นะคะพี่น้องส่งฟรีให้เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลย
เอ้ามาน้อย
สูงมาอีกสูงได้อีกมาวางไปเลยลูกค้าจะได้เห็นชัดๆได้เห็นว่าผ้าใหม่หมดยัง
มา อย่างเลยครับ
มา
เหลืออยู่ครึ่งกระสอบครับเหลืออยู่ครึ่งกระสอบ
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
ไม่รู้สิ ตัวมันเล็กเนาะ
ผ้าบางๆนะคะ นี่สวยมาก
ใส่สบาย
ไม่เจอสายเดี่ยวเลยมั้งเนี่ย ไม่เห็นสายเดี่ยวเลยเนาะ
น่าจะมีสักตัวหนึ่ง
มีตัวสองตัวใช่ปะ
น่าจะใช่นะ
โอ้ย Victoria's Secret ตัวเอง Victoria's Secret ป้ายห้อย แล้วสกรีนยังอยู่เต็มนะคะพี่ Victoria's Secret ตัวนี้ป้ายห้อยด้วย
ถ้าพี่เอาไปเลยไม่ชอบสกีพี่ก็เอาไปล่อได้นะ
น่ารักมากนี่ป้ายยังห้อยอยู่เลย สวยมาก
เอาเรียบร้อย
ยังไม่หมดนี่ Old Navy นะคะแอบเห็นอยู่
เหลืออีก2ตัวครับ
นี่อะไร3ตัว
เอาเลย
โกงลูกค้าอีกแล้ว
ไม่ได้โกงครับ
นี่ H&M ตัวนี้ H&M หมดยัง
ยัง
โอ้ยเห็นไหมเหลือตั้งเยอะ
ยัง
โกงลูกค้าอีกแล้ว
ยังโอเค
ไม่ต้องห่วงร้านเรานี่โชว์ให้ดูทุกตัวหมดแล้วหมดเลยจริงๆหมดยัง
หมดเกลี้ยง
Old Navy อีกร้านไหนขอดูแอบไว้ปะเนี่ย
ไม่มีอะ
ไม่มีหมดแล้วนะคะหมดแล้วจริงๆหมดตั้งนี้เลยนะคะพี่แก้วใจโอเคขอบคุณมากนะคะใครรับกระสอบนี้นะคะแจ้งได้เลยนะ ใครโอนวันนี้น้องส่งฟรีให้นะคะพี่ขอบคุณมากค่ะ